สงครามจะมาถึงประเทศไทยไหม ดูตัวอย่างประเทศเยอรมันกับประเทศญี่ปุ่น เมื่อหลังสงคราม ถูกบังคับห้ามไม่ให้มีทหาร พอสองประเทศนี้ไม่มีทหารขึ้นมา ไม่ต้องเสียเงินค่างบประมาณทหาร เพราะว่างบประมาณต้องเสียมาก ส่วนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต้องเตรียม เตรียมไว้บ้าง ไม่ได้ใช้ ล้าสมัยต้องซื้อใหม่ ของเก่าเก็บไว้ หรือว่าขาย ในเมื่อไม่ต้องเตรียมการรบ ไม่ต้องเตรียมการทหาร งบประมาณก็เหลือใช้ ประเทศก็ร่ำรวย ประเทศไทยเราก็ฉันนั้น ในสมัยเมื่อเขารบกัน เราก็พยายามประวิงทุกอย่างไว้ อย่าให้มีการรบ ถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆ ก็จำกัดสถานที่ นั่นหมายถึงสงครามใหญ่ ไม่มีใครเข้ามา ในประเทศไทย พวกเขาตีกันทางโน้น เขาไม่ตีกันมาทางนี้ เขาอาจจะตีไปทางยุโรป ตีไปทางอเมริกา เขาไม่ตีกันมาถึงประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยก็ต้องมีส่วนร่วม ส่วนร่วมในความทุกข์ที่จะเกิดจากสงคราม ทีนี้เนี่ยเมื่อเขาไม่ตีกันเข้ามาถึง เราก็มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถของรัฐบาล และทหารตำรวจ เราสามารถจะควบคุม ความสงบสุขไว้ได้เหตุต่างๆจะเกิดขึ้น จะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาล และเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ จะสามารถปราบปรามได้ แต่ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมี ใช้รังสีต่างๆ ขอต่อ ว่าเป็นเรื่องเล็กๆ พุทธศาสนาป้องกันได้แน่ อันนี้ขอยืนยัน ไม่ว่าจะเป็นนิวตรอน หรือนิวเคลียร์ นิวอะไรก็ตามเถอะ ขอยืนยันว่าพุทธศาสนาป้องกันได้แน่ แต่ว่าทางนี้ท่านทั้งหลายต้องไปหาจากพระ ที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจ ที่ท่านเข้าถึงฌานโลกีทรงตัว และก็ทรงความเป็นอภิญญา ถ้าถามว่าเวลานี้จะหาได้จากที่ไหน ก็ต้องขอตอบเลยว่า เวลานี้อย่าเพิ่งหากันเลย อาจจะมีอยู่ที่ไหนบ้างก็ได้ แต่ไม่มีใครเขาบอกกัน ถ้าถึงเวลานั้นจะปรากฏตนเอง ท่านจะแสดงออกมา ให้เห็นถึงความปลอดภัย ว่าท่านสามารถจะป้องกันได้ ถ้าท่านองค์ไหนจะเป็นพระก็ดี จะเป็นฆราวาสก็ดี ไม่ได้หมายความว่าพระเสมอไป ฆราวาสที่มีความสามารถก็มีมาก ก็สามารถจะป้องกันได้ สามารถจะทำได้ เป็นที่พึ่งท่านนั้น ท่านต้องให้เป็นที่พึ่งแน่นอน ทั้งนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเราทั้งหลายตายกันหมด ท่านก็ตายเหมือนกัน ท่านอดตายเพราะว่าท่านต้องอาศัยพวกเรากิน พวกเราหากินหาใช้เหลือ เราก็ให้ท่าน สมมติว่าถ้าพระบิณฑบาตเราก็ถวายพระ ถ้าชาวบ้านอด ชาวบ้านตายหมด พระก็ตาย เพราะไม่มีใครจะใส่บาตร ข้อนี้ฉันใดเวลานั้นก็ตาม ท่านที่ทรงอภิญญาจะเป็นพระก็ตาม จะเป็นฆราวาสก็ตาม ไม่มีใครปกปิดความสามารถ สามารถจะป้องกันรังสีต่างๆได้ และป้องกันสรรพาวุธได้ตามกำลัง แต่บุคคลที่ต้องตายไปบ้าง นั่นหมายถึงว่า บุคคลที่มีอายุถึงอายุไข บุคคลที่มีอายุถึงอายุไขนี่เราป้องกันไม่ได้ มันมีความจำเป็น คนประเภทนี้จะรบก็ตาย ไม่รบก็ตาย นอนเฉยๆก็ตาย กินข้าวอยู่ก็ตาย นอนหลับก็ตาย คุยกันก็ตาย เพราะถึงอายุไข เวลานั้นมันต้องตาย ประเทศไทยไม่ต้องหนักใจ ขอบรรดาท่านทั้งหลายยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ ความดีก็มีด้วยกันสี่อย่าง ก็เอาไว้สักสองอย่างแล้วกัน สิ่งที่พูดก็คือสังคหวัตถุสี่ ก็คือข้อที่หนึ่งทานการให้ ให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเข้าไว้ สร้างความรักเข้าไว้ อย่าสร้างศัตรู การให้ทานเป็นการทำลายล้างศัตรู ไม่ให้เกิดศัตรูขึ้นมา เพราะเราบุคคลผู้รับ ย่อมรักในบุคคลผู้ให้ ประการที่สองปิยวาจาพูดดีพูดให้คนที่รับฟัง มีความสุขจากคำพูดของท่าน เขาก็จะรักเรา ในเมื่อเขารักเราเราก็มีความสุข ประการที่สามช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ถ้าเขาเกินวิสัยเราช่วย เขาก็จะเกิดความรัก ประการที่สี่ เราไม่ถือตัวไม่ถือตน การไม่ถือตัวไม่ถือตน จัดเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก อันนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้ เป็นอันดับแรกๆ รักษากฎสี่ประเภทนี้ได้ บรรดาท่านทั้งหลายเราจะมีแต่คนรัก เราจะไม่มีคนเกลียด ในเมื่อเขาประกาศสงครามกัน เขาไม่รู้จักกัน เขายิงจรวดมาจะทำอย่างไร มันก็เป็นของไม่ยาก เขาจะยิงมาหรือไม่ยิงมา เราก็ภาวนาพุทโธพุทโธไว้ จิตใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยตรง สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทำไว้ ท่านให้ไว้เรานับถือด้วยความจริงใจสิ่งนั้น ท่านทั้งหลายจะป้องกันอันตราย ได้อย่างแน่นอน และประการต่อไปอีกสี่อย่างก็คือพรหม หนึ่ง เมตตาความรัก สร้างความรักทำจิตให้เกิดความรักทั้งคนและสัตว์ ถือว่าเราเป็นมิตรกัน ประการที่สองมีความสงสารคอยเกื้อกูลกันไว้เสมอ อย่าเห็นแก่ตัว ประการที่สามยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี ไม่อิจฉาริษยาใคร ประการที่สี่เมื่อบุคคลนั้นถึงอายุไข ต้องตาย เพราะอาวุธต้องตายตามกาลเวลาเราก็วางเฉย ในเมื่อมีความดีอีกสี่ประการอย่างนี้แล้ว บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะปลอดภัย อย่าลืมสังคหวัตถุสี่ เป็นความดีเล็กน้อย ความดีขั้นต้น พรหมวิหารสี่เป็นความดีสูงสุด คือเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยน เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย อุเบกขาวางเฉย เมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้น ไม่สามารถจะยับยั้งได้ก็ทำใจวางเฉย ไม่ดิ้นรนยอมรับตามความเป็นจริง นี่แหละ บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง เวลาเหลือประมาณห้านาทีก็คุยกันไปคุยกันมา ย้อนถึงสงครามโลกครั้งที่สองอีกสักนิดหนึ่งว่า ทำไม ถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้น คนไทยจะมีความเชื่อมั่นคง ในพุทธศาสนามากขึ้นหรือ จะชี้ตัวอย่างให้เห็นสักอย่างหนึ่ง เพราะสมัยนั้นผู้พูดอยู่ในกรุงเทพ คืนใดถ้ามีปกติ เครื่องบินไม่มาทิ้งระเบิด เมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนเช้าไปบิณฑบาต ยามนั้นคนหนีระเบิดมาบ้านนอกกันมาก มาต่างจังหวัดกันก็เยอะ คนใส่บาตรมีน้อย พอกินแค่เช้าเพลไม่พอกิน แต่ว่าบังเอิญคืนไหน ถ้ามีเครื่องบินมาโจมตีทิ้งระเบิด เวลาเช้าไปบิณฑบาตปรากฏว่า มีคนใส่บาตรมากเป็นพิเศษ ไปไม่ทันถึงครึ่งทางก็เต็มบาตร ยามปกติไปจนสุดทาง แล้วเดินทางกลับมายังไม่ถึงครึ่งบาตร แต่คืนไหนมีเครื่องบินมาโจมตี รุ่งเช้ามีคนทำบุญกันมาก จะเห็นว่าคนที่มีความรู้สึก ชีวิตของเราใกล้ความตาย ไม่มีความประมาท คือเขาจะถือว่าเป็นการฉลองชีวิตที่เกิดใหม่ จากการโจมตีของข้าศึก ข้าศึกทิ้งระเบิดก็ทิ้ง ยิงกราดด้วยปืนกลก็ยิง แต่เขาก็ปลอดภัย จึงทำบุญกันยกใหญ่ ข้อนี้ฉันใดบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อสงครามใหญ่มันเกิดขึ้น เป็นสงครามที่น่ากลัว อาวุธในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ถือว่าเป็นอาวุธดีแล้วนะ ล้าสมัยไปแล้ว เครื่องบินสมัยนั้นเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุด เวลานี้ เครื่องบินสมัยใหม่เขาดีกว่าสมัยนั้นมากมาย อาวุธที่ใช้ใหม่ ดีกว่าอาวุธสมัยนั้นมาก ทีนี้ถ้าการสงครามเกิดขึ้น ข่าวคราวก็ย่อมถึงกัน เวลานี้มีทั้งวิทยุ มีทั้งโทรทัศน์ ถ่ายทอดจากดาวเทียม เราสามารถจะเห็นภาพได้ ในเมื่อเห็นการสูญเสีย ความตายเกิดขึ้น ความทุกข์ก็เกิดขึ้น จิตใจก็เริ่มเป็นกุศล เวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จะมีความมั่นคง ในพุทธศาสนา เพราะกลัวตาย สำหรับอีกด้านหนึ่ง ท่านนักปฏิบัติที่เจริญสมาธิจิต ก็จะเร่งรัดตัวเอง ให้ทำสมาธิให้ดีขึ้น โดยหวังอย่างเดียวว่า ถ้าตายแล้วไม่ขอเกิดใหม่ อย่างเลวที่สุด ตายจากความเป็นคน ไปสวรรค์ก็เอา หรือถ้าดีกว่านั้น ไปเป็นพรหมก็ดี ถ้าดีกว่านั้นไปนิพพานได้ยิ่งดี ท่านจะเร่งรัดตัวเอง การเร่งรัดตัวเองประเภทนี้ กำลังใจก็จะมีสมาธิ และในที่สุด อภิญญาก็จะเกิด ในเมื่ออภิญญาเกิดก็จะใช้ผลของอภิญญาและญาณต่างๆที่ได้จากสมาธิ และวิปัสสนาญาณ เอามาช่วยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความสุขปลอดภัย เอาล่ะ บรรดาท่านพุทธบริษัท มองดูเวลาอีกไม่นานนักในตอนนี้ ขอสรุปทิ้งท้ายว่า ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าลืมองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เตรียมตัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่า เราจะบูชาพระทุกวัน นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนหลับ ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าบูชาพระ บูชาพระ ถ้าว่าอย่างอื่นไม่ได้ก็ว่า นะโมตัสสะสามหน ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าจริง แล้วว่าตาม พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แค่นี้ก่อนหลับและตื่นใหม่ทุกๆวัน บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะปลอดภัย และจะมีความร่ำรวย